ฉันก็ด้วย ถึงได้เลือกมาที่ร้านนี้ไงล่ะ ขอบใจมากนะ อ๋อ
ฉันก็รอเวลานี้เหมือนกัน เวลาที่พวกเธอทั้งสี่คน จะมาอยู่พร้อมหน้ากัน
ไม่ทราบคุณเป็นใคร
ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อหรอก เพราะพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีกต่อไปแล้ว ลาแล้วนะ พริตตี้เคียว แสงนั่นจะส่องมาไม่ถึงโลกนี้อีก เพราะนี่คือโลกของพวกเราจิโกจู